สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ดี โอ ยู for You รายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระรายวิชา และข่าวกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัยค่ะ คุณผู้ชมคะ วิชาพุทธศาสตร์ เป็นศาสตร์ของผู้รู้แจ้ง เห็นจริง ผู้หลุดพ้นจากอำนาจกิเลส เป็นความรู้รอบตัวที่ไม่จำกัดสาขาวิชาค่ะ เป็นสุดยอดของวิชาโลกทั้งปวง เป็นความรู้ที่สอนเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ให้คนได้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ทั้งในโลกปัจจุบัน และเมื่อละโลกไปแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ พระอาจารย์นพดล คุณโชโต จะมาบรรยายหัวข้อเรื่อง ศาสตร์แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีเนื้อหาสาระน่าสนใจเพียงใด เราไปรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านผู้ชมรายการ และนักศึกษา ดี โอ ยู ทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาศาสตร์แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งนี้เราพบกันเป็นครั้งแรกเป็นปฐมบท มนุษยชาติเกิดมาพร้อมความแตกต่าง ทั้งในเรื่องรูปร่าง หน้าตา สติปัญญา ความรู้ ความสามารถ สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ จากการที่เราได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้เราทราบว่าความแตกต่างทั้งหลายเหล่านี้ มาจากการกระทำในอดีตของเรา ส่งผลมาถึงปัจจุบัน ดังที่เราได้ศึกษาในวิชากฎแห่งกรรมนั่นเอง ความแตกต่างทั้งหลายเหล่านี้นำมาซึ่งความขัดแย้ง หลายประการ เช่น ความขัดแย้งในเรื่องสีผิว การแบ่งชนชั้นวรรณะ การแบ่งพรรค แบ่งพวก และยังมีการขัดแย้งที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ การขัดแย้งในเรื่องความเชื่อ มนุษย์มาจากสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน มาจากภูมิลำเนาที่แตกต่างกัน มาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จึงมีความเชื่อที่หลากหลาย และความเชื่อบางประการนำมาสู่ความเห็นที่ผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดจากความเป็นจริงในเรื่อง โลกและชีวิต บุคคลที่มีมิจฉาทิฏฐิจึงนำมาซึ่ง การกระทำที่ผิดต่อศีลธรรม มิจฉาทิฏฐิแม้เพียงคนเดียวก็นำสังคมและโลกใบนี้ให้ปั่นป่วนวุ่นวายได้ ในทางตรงกันข้าม สัมมาทิฏฐิบุคคลคือคนที่มีความเห็นถูกต้อง ตามความเป็นจริงในเรื่องโลกและชีวิต ก็ยังแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ได้ ดังเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ยังแสงสว่างให้กับโลกใบนี้ด้วยแสงแห่งธรรม ผู้ใดได้ศึกษาและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตย่อมประสบความสุข พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นผู้ที่สำคัญที่ประเสริฐที่สุด วิชาศาสตร์แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงมีความสำคัญ และน่าศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเราจะได้ศึกษาตั้งแต่พระชาติแรกที่ได้ทรง ตั้งจิตปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยในชาตินั้นก็ทรงเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปเฉกเช่นเดียวกับเรา แต่มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำพาตนเองและสรรพสัตว์ให้พ้นจากห้วงแห่งทุกข์นี้ไปให้ได้ วิชาความรู้ทางโลกมีหลายศาสตร์ หลายสาขาวิชา เช่น วิทยาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ววิชาความรู้ทางโลกเหล่านี้ จะมุ่งเน้นให้คนนำไปประกอบอาชีพ เพื่อการดำรงชีวิต หล่อเลี้ยงสังขารเพียงเท่านั้น ไม่ได้มุ่งเน้น ให้บุคคลทั้งหลายดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขแต่อย่างใด ซึ่งขัดกับเป้าหมายอันแท้จริงของการมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะการมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยาก เวลาชีวิต ทุกวินาทีมีค่า ควรจะใช้เวลาชีวิตเหล่านี้ในการสั่งสมบุญ สร้างบารมีและ ขจัดกิเลสในตนนั่นเอง พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ของผู้รู้แจ้งเห็นจริง ผู้หมดจากอำนาจกิเลสแล้ว ผู้ใดที่ปฏิบัติตามคำสอนทางพุทธศาสนา ย่อมมีความสุขในปัจจุบัน หรือแม้ลาลับจากโลกก็มีสุคติเป็นที่ไป และในที่สุดก็สู่ฝั่งพระนิพพานนั่นเอง คำว่าศาสตร์แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมายถึง ระบบวิชาความรู้ ที่ว่าด้วยความเป็นผู้ตรัสรู้ธรรม ทั้งปวงด้วยพระองค์เองโดยชอบไม่ผิดแผกจากความเป็นจริง หรือจะแปลโดยในสำคัญให้ตรงกับเนื้อหา ในวิชา ก็หมายถึง การประมวลเรื่องราวทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ความรู้ทั่วไป ของการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณธรรม คุณสมบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประเภทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเส้นทางการสร้างบารมีจนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพวกเราทุกคน ได้ศึกษาจนครบทุกบทแล้ว ก็จะเห็นภาพการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายนั่นเอง มนุษย์ ในยุคที่วิทยาศาสตร์เจริญรุ่งเรือง วิทยาศาสตร์ได้อธิบายโครงสร้างของจักรวาล ไว้ว่าโลกมนุษย์เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง มีดาวเคราะห์ต่างๆ รวมถึงโลกใบนี้เป็นบริวาร แต่ในทางพุทธศาสตร์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงอธิบายโครงสร้างของจักรวาลไว้อย่าง น่าอัศจรรย์ทีเดียว โดยทรงอธิบายว่า แต่ละจักรวาลประกอบด้วยภพสามภพ อันได้แก่หนึ่งกามภพ ประกอบด้วยมนุษยภูมิหนึ่ง อบายภูมิสี่ เทวภูมิหก สอง รูปภพ เป็นที่อยู่ของรูปภพ มีทั้งสิ้นสิบหกชั้น สาม อรูปภพ เป็นที่อยู่ของอรูปภพมีทั้งสิ้นสี่ชั้น มีเขาสิเนรุเป็นศูนย์กลางของจักรวาล รอบเขาสิเนรุในทิศทั้งสี่เป็นโลกมนุษย์ มีสวรรค์ชั้นที่หนึ่งคือจาตุมหาราชิกาอยู่ที่ไหล่เขาสิเนรุ มีสวรรค์ชั้นที่สองคือดาวดึงส์อยู่ที่ยอดตัดเขาสิเนรุ และสวรรค์อีกสี่ชั้นรวมไปถึงรูปภพและอรูปภพอยู่เหนือขึ้นไปในอากาศ ใต้เขาสิเนรุประกอบด้วยเขาสามลูก เรียกว่าเขาตรีกูฏเรียงกันเป็นสามเส้า ในซอกเขาตรีกูฏจะเป็นที่อยู่ของเปรตและอสุรกาย ใต้เขาตรีกูฏลงไปเป็นที่ตั้งของนรก มีทั้งสิ้นแปดขุม ขุมบนสุด คือขุมที่หนึ่งเรียกว่าสัญชีวมหานรก ส่วนขุมที่แปดอยู่ล่างสุด และมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดเรียกว่าอเวจีมหานรก ในจักรวาลทั้งหลายสรรพสัตว์และสรรพสิ่งล้วนไม่มีความยั่งยืน ทั้งหมดตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง และอนัตตาทั้งสิ้น แม้กระทั่งจักรวาลเองก็มีวัฏฏะของตนเองเช่นกันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่และ เสื่อมสลายไป แท้จริงแล้วจักรวาลคือที่คุมขัง สรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นเอง สังสารวัฏคือการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายไปตามภพภูมิต่างๆอย่างไม่มีวันจบสิ้น สังสารวัฏมีกระบวนการของตนเองโดยอาศัยความสัมพันธ์เชิงลูกโซ่ขององค์ประกอบสามคือหนึ่งกิเลส กรรม และวิบาก สังสารวัฏเป็นเรื่องเข้าใจได้ยากสำหรับบุคคล ที่ไม่มีความเชื่อในเรื่องคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีคนจำนวนมากเชื่อว่าตายแล้วสูญ จึงไม่สนใจในเรื่องศีลธรรม ถึงแม้จะมีคนบางกลุ่ม เข้าใจในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด แต่ก็ไม่ทราบหนทางในการที่จะพ้นจากสังสารวัฏนี้นั่นเอง มนุษย์มีปัญญาที่จำกัด มักรู้เฉพาะประสบการณ์ที่ผ่านมาในชาติปัจจุบันของตนเท่านั้น ไม่ได้ยังรู้เรื่องราวในอนาคต และไม่ทราบเรื่องราวในอดีตของตน หรือจะมีบางพวก ดังเช่นฤาษีที่ได้ฝึกบำเพ็ญเพียรทางจิต สามารถระลึกชาติได้ในอดีต และยังรู้ชาติในอนาคตได้ แต่ก็เพียงไม่กี่ชาติเท่านั้น คือรู้ไม่หมดนั่นเอง อย่างไรก็ดี สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ก็จะจมอยู่ในความทุกข์นั้น จนแยกไม่ออกว่าสิ่งใดคือความทุกข์ และไม่คิดที่จะหาหนทางพ้นจากทุกข์นั้น เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์มีปัญญาเห็นทุกข์ รู้จักทุกข์ หาต้นเหตุแห่งทุกข์ได้ ก็จะหาหนทางในการที่จะออกจากทุกข์นี้นั่นเอง แต่ปัญญาเช่นนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก ดังนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระปัญญาธิคุณอันเลิศ จึงได้ทรงชี้แนะแนวทางแห่งการพ้นทุกข์ไว้ ขอเพียงพวกเราทั้งหลายได้ศึกษาและปฏิบัติตาม ก็จะพ้นจากทุกข์นี้ และไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนั่นเอง การบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเรื่องยาก แต่ละพระองค์จะต้องหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ แบบลองผิดลองถูก เวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติ จนกระทั่งสุดท้ายก็ได้ทรงตรัสรู้ธรรม และด้วยพระมหากรุณาธิคุณนี้เอง ก็ทรงชี้แนะแนวทางแห่งการพ้นทุกข์ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในวิชาศาสตร์แห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ได้บันทึกเรียบเรียงโดยหวังที่จะให้ทุกคนได้เข้าใจในพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็เอาตรงนี้เป็นแนวทางในการศึกษา เพื่อที่ตัวเองจะได้มีที่พึ่งและหนทางในการพ้นทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเฉกเช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ในครั้งต่อไปเราจะพบกันในหัวข้อธรรมชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พบกันใหม่ในครั้งหน้าขอความสวัสดีในธรรมจงมีกับทุกๆท่านเจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ ที่เมตตานำหลักธรรมมาบรรยายให้เราได้รับฟังกันค่ะ คุณผู้ชมคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นบุคคลสำคัญเหนือโลก ที่ประเสริฐที่สุดในภพทั้งสาม โลกมิอาจขาดดวงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างและความอบอุ่นฉันใด ชีวิตมนุษย์ย่อมมิอาจขาดผู้นำที่ให้ความรู้ให้เราได้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขฉันนั้น เพราะถ้าหากขาดผู้รู้อย่างแท้จริง มาแนะนำหนทางดำเนินชีวิต สรรพชีวิตทั้งหลายก็จะมืดบอด ประดุจคนเดินทางในที่มืด ฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้ที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวง และยังมีพระมหากรุณาเปี่ยมล้น ที่จะนำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้หลุดล่วงพ้นจากวัฏฏะสงสาร ซึ่งเปรียบเสมือนคุกใบใหญ่ ที่กักขังสรรพสัตว์ไว้ ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยอันตรายทุกๆอนุวินาที ท่านผู้ชมสามารถดูรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี และศึกษาข้อมูลของทางมหาวิทยาลัยได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ ยู ดอท ยู เอส ค่ะ สำหรับวันนี้รายการ ดี โอ ยู for You ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ทิปและทีมงานต้องลาไปก่อน เราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ